มีสองตัว เด้อ นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อยู่เกียร์ไหนเนาะ อ่ะ เบิ่งได้พี่น้องห้าร้อยกว่าท่านนะแป๊บเดียวนะพี่น้องนะแป๊บเดียว สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะพี่น้องเด้อ อ่ะพร้อมแล้วเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีทุกคนทุกคนนะพี่น้องเด้อ เอ่อ บ่ได้ซื้อดอกมีสวนเองโอ้ย คือดีแท้ครับ <laughs> อาจารย์ละซื้อเขาพี่น้องไปซื้อตัวอ่ามีแต่ เอฟ ซี สู้ซื้อเออ มีแต่ เอฟ ซี สู้ซื้อสู้กินพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออ่า เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพจเพิ่นก็ส่งมาให้กินอยู่นะอ่าก็ขอบพระคุณนำใจเนาะอ่าบางคนว่า เอ่อก็ขอเพิ่นก็ได้กินเออพี่น้องคันเฮาบ่ขอก็บ่ได้กินเด้อพี่น้องเนาะโซนี่เงินมันบ่มีพี่น้องนะไปตัดอ้อยมื้อละสอง สามร้อยพี่น้องนะบ่ได้ฮอดทุเรียน หน่วยนึงก็บ่ได้สัว <laughs> เออคันว่าขอมันสิได้กินพี่น้องดีก็ไปรักเพิ่นเด้ แม่นบ่เออเฮาขอนี่ก็ไปรักเด้พี่น้องนะเออเพิ่นบ่ให้กินเฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกพี่น้องอันนี้คือเพิ่นเต็มใจส่งมาให้กินเฮาก็ก็ขอบคุณคือน้ำใจเพิ่นเนาะอ่าเฮาไปตัดอ้อยมื้อละ สอง สามร้อย พี่น้องนะไปซื้อทุเรียนพี่น้องเป็นพันเด้สัว เจ้าไปตัดอ้อยสามมื้อเจ้าก็บ่ได้ฮอดพันเด้ <laughs> บ่ได้กินฮอดทุเรียนเด้สัว <laughs> เข้าใจบ่พวนพี่น้องเขาป้าอ้อยนาแลปี้ๆพี่น้องเออ หน้าดำแต่ละมื้อเอ้ย ส่งมากินไปยังทุเรียนน่ะนะ <laughs> ผู้ใดมีสวนทุเรียนส่งมาลอดบ่ต้องเกรงใจพี่น้อง เข้าใจว่า <laughs> พวกเจ้าก็ต้องไปเกรงใจนะเจ้าเมื่อเล็บโตนคอยไปยังนะ แต่ละมือนี่คอยเขาป้าอ้อยพวกนาแหละปีๆมันไปถอนไปถางป้าอยู่บน <laughs> เออ ขอบพระคุณจ้ะอ่ะ พร้อมเด้อพี่น้องเบิ่งแป๊บเดียวเด้อพี่น้องแป๊บเดียว <laughs> หนามันขอประทานโทษเด้อพี่น้องประทานโทษเด้อมันฮอน เรือมันเป็นน้ำหยังหนามันคือมันแต่ ปกติหนาจัดว่ามันแบบแบบนี้เด้ เลขพระอาจารย์อยู่ข้างบนสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเลขเลขพระอาจารย์อยู่ข้างบนสองอันนะ หาหาก็หาสองอันเด้อนี่ล่ะเป็นนำเด้อพี่น้องเด้อแคปอ่ะแคปไว้แคปไว้นะเลขพระอาจารย์ นะมีโศกมีวาสนานำกันเด้อพี่น้องเด้อพระอาจารย์ในสองตัวนั่นล่ะนะเออข้างล่างเป็นของอาจารย์กอเองเด้อพี่น้องอ่ะไปเป็นนำ เด้ออ่ะไปนำเด้อพี่น้องรวยปังๆเด้อ โอเคเด้อพี่น้อง อ่ะแค่นี้ละ
อ๋อช่วยตีความอุ้ยหนูก็ตีบ่เก่งเนาะแม่ งูกับสีอีหยังล่ะฮึ หนูตีเลขบ่เก่ง หนูก็ให้ก็ให้คนมาก็ให้คนนั่นตีเลขบ่เก่งมาตีเนาะอืม นะคะแคปหน้าจอนะ ตัวเน้นจะมีสามตัวนะคะ <laughs> เออ แคปหน้าจอให้หน่อยนะคะคุณคุณแม่ อืมแคปหน้าจอให้หน่อยนะคะ คุณแม่ต้องแคปหน้าจอให้ลูกนะตัวที่ปอวงกลมนะคะเป็นตัวที่ น้องปอชอบที่สุดใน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 งวดนี้นะคะ อืม เป็นตัวที่น้องปอชอบที่สุดในตัวในงวดนี้นะคะใครอยากได้เออใครอยากตามด้วยหรือว่าใครไม่อยากตามก็ไม่เป็นไรในในในส่วนตรงนี้นะคะต้องขออภัยในความ ในความไม่สะดวกของทุกคนด้วย ในความไม่สะดวกของปอด้วยนะคะ เด้อ บริษัทเจ้าของแบบ อันอันบ่ต้องซื้อแม่อันกะหาตัวซื้อใหม่ เด้ออันกะบ่ต้องซื้อละออกกระสร้างมันเถอะมันอัน